ชม อี พี สิบห้า นกคุ้มหลวงปู่ทรัพย์วัดตลุกนะครับ นกคุ้มอีกรุ่นของหลวงปู่ รุ่นนี้มีสามกะไหลนะครับเคยเห็นมาแล้วนี่เป็นกะไหลทองครับ เหมือนกันครับ ตะกัว ชุบ กะไหลทองกะไหลเงิน กะไหลนาค ครับ หลวงปู่ทรัพย์ ยี่สิบเก้า เมษายน สองศูนย์ครับนี่ไม่เหมือนใครครับตัวนี้ไม่มีห่วงมีหลังยันเหมือนกับตัวที่ก่อนหน้านี้ที่ทำมา ที่สำคัญมีโค้ดครับโค้ดตัวนี้ โค้ดของ เป็นยันตัวเดียวกับตรงใต้คอนะครับต่อโค้ด ลักษณะจะอ้วนกลมสวยกว่าตัวที่ อี พี สิบสี่ ครับ ตัวนี้วัตลุกตัวนี้ เมษายนสองศูนย์ครับ